แต่ไม่ว่าจะเราจะชอบหรือไม่ชอบคุณทักษิณนะ
ค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าอย่างไรเนี่ยนะคะก็เราต้องมองถึงความเป็นไทยความเป็นคนไทยก่อนนะคะ
ใช่ ครับครับ
ถ้าสิ่งที่คุณฮุนเซนบอกว่าจะแฉหรือว่าเปิดเผยข้อมูลระหว่างคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนในอดีตเนี่ยเรามองว่าเป็นแค่เรื่องส่วนตัวได้ไหมไม่เกี่ยวกับความเป็นชาติไทยอะค่ะมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผมว่ามันต้องแยกสองเรื่องออกจากกัน
อืม
นะครับว่าคุณมัลลิกาพูดชัดเจนมาก เรื่องภายในประเทศสำคัญที่สุด
อืม
เอาเรื่องภายในประเทศแก้ปัญหากันก่อน จะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนหรือไม่ไม่ทราบ
อืม
ถ้าคุณทักษิณเป็นภัยต่อบ้านเมือง ถ้าคุณทักษิณกำลังทำร้ายทำลายบ้านเมือง คุณทักษิณก็ต้องโดนจัดการ จะเป็นคุณแพทองธารเป็นใครก็ตามนะครับ ถ้าจะใช้พยานหลักฐานจากคุณฮุนเซนมาช่วยในการ แก้ปัญหาบ้านเมืองได้ ก็ต้องเอามาทำ อันนี้เป็นเรื่องภายในประเทศนะครับ
อืม
เรื่องระหว่างประเทศมันก็ผูกกันสามลักษณะ คือหนึ่งสัมพันธ์ส่วนตัวของอดีตผู้นำสองคนนี้ อาจจะเป็นในฐานะเพื่อนในฐานะอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันที่สองเนี่ยคือ เรื่องของผู้นำประเทศ อย่างเช่นคุณฮุนเนตนะครับกับคุณแพทองธาร
อืม อ่า
และจะมาบอกว่าคุณแพทองธารไปคุยกับคุณฮุนเซนในฐานะเป็นคนรู้จักกันไม่ใช่ในฐานะผู้นำประเทศไม่ได้หรอก เพราะคุณแพทองธารต้องถือว่าเป็นผู้นำประเทศ ใครจะชังใครจะชอบก็แล้วแต่นะอันที่สามมันเป็นเรื่องกิจการระหว่างประเทศไทยกับกิจการระหว่างประเทศกัมพูชา เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในมุมของรัฐต่อรัฐ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้อันตรายมาก
อืม
ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเราต้องแยกออกเป็นสองก้อนใช่ ก้อนภายในประเทศก็จัดการปัญหากัน นี่สำคัญมากสำคัญที่สุดเลยด้วย ก้อนระหว่างประเทศยังไงก็ตามมันบ้านเมืองติดกัน
อืมบ้านเมืองติดกันอืม
ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้าน ก็จำเป็นต้องอยู่
ต้องอยู่กันไปอย่างเงี้ย
ตราบเท่าที่ยังมีประเทศไทยตราบเท่าที่ยังมีกัมพูชานะครับ
ค่ะ
มันอยู่ติดกันอย่างเงี้ยยังไงปัญหาหลายอย่างก็ต้องคุยกัน
อืม
ไม่สามารถที่จะล่วงผ่านไปได้โดยไม่มีการหารือ โดยไม่มีการปรึกษาไม่มีการใช้วิธีทางใดทางหนึ่ง
อืม
ในการที่จะแก้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอยู่กันไปอย่างเงี้ยก็เป็นสงครามกันร่ำไป เหมือนหลายประเทศนะอยู่ติดกันเนี่ย
ค่ะ
ยิงกันตลอดฆ่ากันตายตลอดเราไม่อยากเป็นแบบนั้น
ใช่
แล้วเราก็ไม่ได้เคยเป็นแบบนั้นกับกัมพูชามาถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ดังนั้นพอแยกสองก้อนนี้ออกจากกันเนี่ย มันต้องเนื้อไหนร้ายตัดเนื้อนั้นทิ้ง
อืม
เราอาจจะข้ามไปตัดเนื้อที่เป็นคุณฮุนเซนไม่ได้นะ
อืม
แต่ถ้าคุณฮุนเซนเข้ามาในประเทศไทยเราก็จับได้นะ
อืม
อืม
แต่ก็อาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบเพราะพอจับคุณฮุนเซนกัมพูชาอาจจะพร้อมเป็นสงครามกับเรา
อ่า
เราไม่อยากที่จะเป็นศึกสงครามนะครับแต่ถ้าเกิดถึงเวลาจำเป็น ผมพูดเสมอ อย่าไปใช้บุคคลทำการรบ
อืม
อาวุธยุทโธปกรณ์เราเหนือกว่า
อืม
บุคคลทำการรบหมายความว่าเอาทหารเป็นๆไปเดิน ถ้าเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์เหนือกว่า ใช้ระยะแบบพิสัยใกล้นะพิสัยกลางพิสัยไกลยิ่งเข้าไปถ้าเกิดจำเป็น
ค่ะ
นะครับไม่เป็นไร
อ่า
อะไรแบบนี้ท้ายที่สุดเราจะพบครับว่าเรื่องภายในประเทศคือเรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องจัดการแก้ไขแบบที่คุณมัลลิกาบอกเลย
ค่ะคุณมาริกามองไงว่าถ้ามองว่านี่เป็นแค่เรื่องส่วนตัวระหว่างคุณทักษิณกับคุณฮุนเซน
อืม ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของประเทศชาติได้ไหม
คืออย่างนี้ค่ะมันแยกกันไม่ออกแล้วในเวลานี้ใช่ค่ะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้มาเป็นตัวครอบงำ
แยกกันไม่ออกเหรอ